หนูหิ่น เด็กสาวตัวเล็กๆ จากชนบทอันแสนห่างไกลความเจริญที่เข้ามาเสี่ยงโชคในเมืองหลวง ความไร้เดียงสา ใสซื่อของเธอ ประกอบกับวิถีชีวิตอันเรียบง่าย ที่มีความแตกต่างแทบจะโดยสิ้นเชิงกับชีวิตชาวกรุง จึงเป็นที่มาของเรื่องราวอันแสนสนุกสนานขบขัน ยุ่งเหยิงอลหม่าน อย่างที่เพื่อนๆได้เคยผ่านตา วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสาวน้อยคนนี้เพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ หนูหิ่น บ้านเดิมอยู่โนนหินแห่ อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เป็นลูกสาวคนโตของบ้าน มีน้องสาวหนึ่งคน การศึกษาจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก จบแบบคาบเส้น อายุ สิบสี่ ย่าง สิบห้า ตัวเล็ก ผอมบาง สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร หนูหิ่นนั้นมีนิสัยร่าเริง สนุกสนาน ชอบร้องเพลงลูกทุ่ง ซื่อสัตย์ ขยัน อดทนเป็นที่สุด เฉลียวฉลาด แต่ก็จะมีเรื่องป่วนๆมาให้คนรอบข้างได้ปวดหัวเสมอ ฝีมือการทำอาหารนั้นเฉียบขาดที่สุด ขนาดเชลชวนชิมยังต้องผวา เปิดพิสดารยังต้องสะดุ้ง หนูหิ่นชอบอาหารอีสานเป็นที่สุด หนูหิ่นมักอาหารอีสานหลายๆเด้อค่ะ หนูหิ่น สาวน้อยผมบ๊อบแสกกลาง ติดกิ๊บสองข้าง หนูหิ่นไม่ได้ไว้หน้าม้าแบบน้องลิซ่านะคะ ชอบใส่เสื้อมักกะแหล่ง กับผ้าถุง รองเท้าแตะแบบหนีบ แต่ในบางครั้งก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวตามสมัยวัยรุ่นอยู่บ้าง เวลาที่ต้องออกไปงานนอกบ้าน เช่น ไปร่วมงานบุญ หรือถึงเวลาต้องไปเดินห้างกับคุณมิ้ว หนูหิ่นมักจะเก๊กสวย เวลาที่เจอหนุ่มๆที่ถูกใจ